Huh? Huh?
ทุกคนรู้ไหมคะ หมอชีวกะโกมารภัจจ์เขาคือใคร วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าหมอชีวกะโกมารภัจจ์เขาคือใคร
ในราวปี พ.ศ. 273 พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งสมณทูตออกเผยแพร่พระพุทธศาสนา นิกายเถรวาทไปยังดินแดนต่างๆ 9 สาย สายหนึ่งมีพระโสนะและพระอุตระไปยังดินแดนสุวรรณภูมิ เชื่อกันว่าในคณะสมณทูตต้องมีคณะแพทย์เดินมาร่วมด้วยอย่างแน่นอน การแพทย์อินเดียจึงได้เริ่มเข้าสู่สุวรรณภูมิ พร้อมกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และได้ผสมกลมกลืนกับการแพทย์พื้นบ้านแบบดั้งเดิมของไทย และมีวิวัฒนาการอย่างเรื่อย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 มา
และประวัติของหมอชีวกะโกมารภัจจ์เรามาเริ่มกันเลย
หมอชีวกะโกมารภัจจ์เป็นบุคคลสำคัญระดับพระพุทธสาวกที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าสาวกอุบาสกทั้งหลายที่ปวงชนรักใคร่ เป็นนักการแพทย์ผู้บุกเบิกวิธีการรักษาในสมัยใหม่ขึ้นในยุคนั้น จนชื่อเสียงเกียรติคุณปรากฏเลื่องลือ ได้เป็นหมอหลวงประจำพระราชสำนักมคธรัฐของพระเจ้าพิมพิสาร โดยเหตุที่พระเจ้าพิมพิสารทรงใกล้ชิดสนิทสนมกับพระพุทธเจ้า จึงทำให้ท่านมีความสำคัญกลายเป็นผู้มีบทบาทต่อพระพุทธศาสนา ในฐานะหมอประจำตัวพระพุทธเจ้า คอยถวายการอภิบาลอุปัฏฐากในคราวที่พระทรงประชวรหรือป่วยนั่นเอง ทั้งมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ถวายคำแนะนำให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยและระเบียบปฏิบัติหลายข้อ อาจกล่าวได้ว่าตราบชั่วชีวิตของท่าน นอกเหนือจากการถวายอภิบาลอุปัฏฐากแล้ว พระพุทธเจ้าและกิจในราชสำนักก็มีแต่บำเพ็ญคุณประโยชน์ ดูแลชีวิตของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งได้สร้างบรรทัดฐานวิธีการรักษา และประกอบด้วยตำราขึ้นเป็นแบบแผนไว้มากมาย นับได้ว่าท่านเป็นบิดาแห่งแพทย์และเภสัชกรรมที่ยิ่งใหญ่ และต่อไปเป็นผลงานของ
หมอชีวกะโกมารภัจจ์ค่ะ
1. การถวายการรักษาแด่พระพุทธเจ้าในคราวที่พระบาทห่อโลหิต เนื่องจากเศษหินจากก้อนศิลาที่พระเทวะกลิ้งลงมาจากภูเขา เพื่อหมายปองพระชนชีพ
2. การผ่าตัดรักษาโรคในสมองของเศรษฐีชาวกรุงพระราชคฤห์ 3. การผ่าตัดเนื้องอกในลำไส้ของบุตรเศรษฐีชาวกรุงพาราณสี สีไม้หรือสีอะไรเอ่ย
การรักษาโรคผอมเหลืองแด่พระเจ้าปันตนะปัตตโชคแห่งกรุง
อุชเชนี ท้ายได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะในทางเป็นที่รักของปวงชน และได้วงการแพทย์แผนไทยโบราณนั้น ปัจจุบันถือว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นบรมครูแห่งการแพทย์แผน
โบราณ